Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีครับวันนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับช่อง newsectionst นะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่อง standdle planche นะครับการทำ standdle planche นะครับ มันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการใช้ในการฝึกกีฬาประเภท Street Workout หรือไม่นะครับ พวก standdle planche พวก full planche พวก high stand หรือพวก tuck planche พวก front lever พวกนี้เป็นท่าพื้นฐานนะครับ ที่ ควรจะมีในการเล่นกีฬาสายประเภท Street Workout หรือสาย calisthenics นะครับ standdle planche เนี่ยครับจะใช้ความแข็งแรงของ กล้ามเนื้อหัวไหล่กล้ามเนื้อข้อต่อของแขนและจะใช้ แกนกลางลำตัวเป็นหลักนะครับส่วนการทำ full planche เนี่ยมันจะยากกว่าการทำ standdle planche ก็คือ full planche เนี่ยขาเราจะชิดแบบนี้นะครับแต่ standdle planche เนี่ยขาเราจะกางออก การที่ขาเรากางออกอย่างนี้มันจะช่วยเขาเรียกว่าถ่ายน้ำหนักไประหว่างขาทั้งสองข้างครับมันจะทำให้เบากว่าการที่เราหุบขาอย่างนี้นะครับ การทำ standdle planche เนี่ยมันจะช่วยทำให้ เราได้ประโยชน์อย่างไรบ้างกับกล้ามเนื้อนะครับสิ่งที่ได้ประโยชน์กับกล้ามเนื้อก็คือ1เลยนะครับ เรื่องข้อต่อมาแล้ว2นะครับกล้ามเนื้อหลังแขนได้แน่นอน กล้ามเนื้อหน้าแขนก็ได้นะครับเพราะว่าการที่เราเกร็งอย่างนี้ฮะ มันก็บางครั้งมันก็จะงออย่างนี้ใช่ไหมเมื่อเรางออย่างนี้เราก็ใช้แรงกล้ามเนื้อของไตรเซปเข้ามาช่วยนะครับ และที่สำคัญเลยหัวไหล่ด้านหน้าเนี่ยเราจะใช้เยอะมากนะครับ ส่วนหัวไหล่ข้างก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับหัวไหล่หน้าข้างหน้าเนี่ยจะใช้เยอะและก็จะได้กล้ามเนื้อหน้าอก ตรงกลางด้วยนะครับเวลาเราบีบดันตัวอย่างนี้นะครับผลักขึ้นอย่างนี้ครับ และคราวนี้ มันก็จะได้ กล้ามเนื้อหน้าท้องและแกนกลางลำตัว บางครั้งอาจจะได้กล้ามเนื้อหน้าขา หลังล่างและก็ ที่ลูกน่องนะครับหรือกล้ามเนื้อตรงส่วนต้นขานะครับ การทำ standdle planche เนี่ย ถามว่าใช้เวลากี่เดือนในการทำนะครับแต่ละคนนะครับมีการฝึกที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่การฝึก ของแต่ละคนเนี่ย มันจะ เขาเรียกว่ามันจะช้าหรือเร็วเนี่ยมันอยู่ที่การความมีระเบียบของแต่ละคนนะครับ เราไม่ควรที่จะ ขึ้นท่าเยอะนะครับ การฝึก standdle planche นะครับคลิปที่ผมไลฟ์สดสอนมานะครับ เราไม่ควรที่จะขึ้นท่าเยอะ สิ่งที่สำคัญก็คือเราควรจะฝึกท่าพื้นฐานของมันก็คือการทำ thrust advance L-sit พวกนี้นะครับมันจะช่วยให้เราขึ้นท่า standdle planche ได้ดีขึ้นนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ผมจะมาบอกแค่ว่าการทำ standdle planche เนี่ย มันมีประโยชน์อะไรบ้างก็คือช่วยให้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้อหัวไหล่กล้ามเนื้อข้อต่อกล้ามเนื้อ triceps กล้ามเนื้อ biceps แล้วก็แกนกลางลำตัว กล้ามเนื้อหน้าขา ตรงลูกน่อง นะครับ สิ่งที่ได้มากที่สุดก็คือกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับ โอเคนะครับ ทุกคนควรจะไปฝึกนะครับท่านี้เวลาว่างๆเนี่ย มันจะช่วยให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายนะครับ
It's starfire, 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 starfire. It's starfire, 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 starfire. It's starfire.